แนะนำหน่อยว่าจริงๆแล้วชนิดที่พี่ชอบหรือพวกเนี้ยมันมีอะไรลึกซึ้งไหมกับตัว
ลี่นะครับเอ่อเป็นตระกูลเขาเรียกว่าเป็นตระกูลวอลโปลิเชล่า
อืม เลยนะตอนแรกๆที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะมันจิ้มตัวแพงตลอดเลยไง
อันนั้นอันนั้นสายขายไป
อันนั้น
อ่ะกลับมาที่น้องหานครับเมื่อกี้เห็นเล่าเลยแล้วน้องหานเราชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับผม
คือสำหรับผมอ่ะผมจะชอบค่อนข้างพวกที่แบบต้อง certify ก่อน คือเอาจริงๆละเออเดี๋ยวผมเล่าคร่าวๆแล้วกันไวน์เนี่ยมันจะมีอยู่สี่ตัวสี่แบบนะครับ ที่พี่สดกับพี่เต้พูดไปเมื่อกี้มันจะเป็น red wine นะฮะ
อืม
สี่แบบเนี่ยคือมันจะมี red wine white wine sparkling wine แล้วก็ dessert wine หรือ sweet wine นะฮะอย่างของผมอ่ะจะเป็นสาย sparkling wine ซึ่ง sparkling wine เนี่ยคนทั่วไปเนี่ยในตลาดเนี่ยจะรู้จักกันในนามแชมเปญซึ่งความจริงแชมเปญเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเรียก sparkling wine นะครับมันเป็นแค่ยี่ห้อ
อ๋อ
ใช่ที่มันใช้ชื่อแชมเปญเนี่ยเพราะว่ามันผลิตในแคว้นแชมเปญ
อืม
ซึ่งไอกระบวนการผลิตนี่ก็โอ้โหแบบโคตร detail คือมันต้องไปอยู่ในถ้ำนะครับถ้ำถ้ำหนึ่งในแคว้นแชมเปญซึ่งไอ้ถ้ำเนี่ยไม่โดนแสงเลย
อืม
คือคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาหมักไวน์นะเขาหมักไวน์เนี่ยเขาบ่มในถังโอ๊กใช่ไหมครับมันก็จะต้องการมันก็ต้องปิดไม่ให้โดนแสงไม่งั้นมันจะแบบเออเกิดการออกซิไดซ์ถูกไหมครับเนี่ยในแคว้นแชมเปญคือเขาจะไม่เข้าอยู่ในห้องเขาจะไปอยู่ในถ้ำนี่มันต้องเป็นไอ้ถ้ำถ้ำนั้นด้วยนะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่
อืม
อ๋อ
ยเนื่องจากความคล้ายๆแบบ handmade ของมันเนี่ยมันเลยทำให้แชมเปญเนี่ยแพงมากในตลาด
อืม
ด้วยจำนวนด้วย
ใช่ด้วยจำนวนด้วยที่ผลิตได้จำกัดแต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากพอเรารู้แหละว่ามันมาไงเนี่ย อิตาลีนะฮะเมื่อกี้ที่ที่พี่สดกับพี่เต้พูดเนี่ยจะพูดถึงไวน์ที่อยู่ในแคว้นอิตาลีซะเยอะจำไหมแล้วเมื่อกี้เนี่ยมีศัพท์อันนึงมีศัพท์อันนึงที่พี่เต้พูดไว้คือบอร์โดนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคือในอิตาลีเนี่ยอย่างที่บอกว่าเครื่องดื่มเนี่ยมันเริ่มมาจากกรีกตั้งแต่โบราณเลยใช่ไหมพอกรีกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาสายโรมันซึ่งโรมเนี่ยมันก็คือบทแคว้นอิตาลีในปัจจุบันเนี่ย
อืม อ่า
ใช่
แหละนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะสืบมานี่ถามว่า
อืม
sparkling wine เนี่ยในเมื่อฝรั่งเศสมีแชมเปญถูกไหมทำไมอิตาลีจะไม่ทำล่ะ เขาก็ทำออกมาแล้วใช้ชื่อว่าโปรเซโก
อ
เออนึกออกไหมฮะ
ต้อง
ืม
พอทีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตัวที่ชอบของผมเนี่ยผมจะดื่ม sparkling wine จะเป็นแชมเปญก็ได้หรือจะเป็นโปรเซโกก็ได้แต่คำถามคือมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วถูกไหมฮะ
เออ
นี่พอแตกต่างกันเนี่ยมันมีวิธีดูยังไง ศัพท์คำนี้ศัพท์เมื่อกี้ครับที่พี่เต้พูดถึงบอร์โดบอร์โดเนี่ยมันจะเป็นตราการันตีเลยว่าไวน์ตัวเนี้ยมัน work คือถ้ามือใหม่มานะแบบกลัวไปโดนไวน์อะไรก็ไม่รู้บ้าๆบอๆเนี่ยเออหาคำนี้ก่อนเลยมันมีตาติดข้างขวดเลยมีบอร์โดปุ๊บราคาสูงหน่อยแต่คุณมั่นใจว่าคุณไม่โดนไวน์ไก่กาแน่นอน
อืม หาคำนี้ก่อนหาคำนี้ก่อนเลยอืม อ่า
นะฮะเออใช่เพราะฉะนั้นตอบคำถามเอ่อพี่พี่โบ๊ทเมื่อกี้ก็คือตัวที่ชอบผมเนี่ยก็จะเป็นแบบโปรเซโกนะฮะแล้วก็จะดูพวกที่วิธีการผลิตมากกว่าคือวิธีการผลิตเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบบ่มในถังโอ๊กบ่มในถังพลาสติกแล้วมาเติมแทนนินแล้วเมื่อกี้ก่อนหน้าก่อนหน้าพอดแคสต์ได้คุยกับเอ่อคุยกับพี่เต้พี่เต้บอกว่ามันมีบ่มในถังสแตนเลสด้วย
อืม อ่า อ๋อ อ่า
อ่าซึ่งไอ้พวกเนี้ยครับรสชาติมันก็แตกต่างกันนะฮะสำหรับผมเนี่ยเนื่องจากว่าผมชอบ
ใช่
sparkling wine ใช่ไหมเอ่อมันก็จะมีแต่ละตัวเนี่ยที่บ่มมันก็จะมีความแตกต่างกันนะฮะเราก็จะเลือกก่อนก่อนที่จะดูส่วนมากก็จะชอบแบบ Prosecco มากกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกแชมเปญเนี่ยมัน overprice ด้วยด้วยกระบวนการใดๆของมันแต่ว่าแชมเปญบางตัวก็หวานเลยนะก็แบบอร่อยเลยอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวก็จะชอบแบบ
เออเออ อืม
Prosecco มากกว่าองุ่นพันธุ์ก็แล้วแต่ที่ที่บอกว่าแล้วแต่เพราะว่าปกติอะครับ ไวน์เนี่ยมันเป็นเครื่องดื่มที่เขาเรียกว่าไงดีอะพึ่งโชค
พึ่งโชคเลยเหรอ
โอ้
พึ่งโชคเพราะว่ามันต้องพึ่งแดดกับพึ่งฝน
อ๋อ
นึกออกไหมถ้าแดดมันไม่เท่ากันฝนมันไม่เท่ากันองุ่นที่เดิมปลูกที่เดิมแต่ละปีรสชาติไม่เหมือนกันนะ
อืม
ตามฤดูกาล
ใช่ถูกต้อง
เออใช่
ฝนฟ้าตกต้องไหมอะไรลักษณะนั้น
ถูกต้อง ใช่มันถึงมีมันถึงมีปีเขียนไงพี่
อ๋อจึงมีพูดกันปีที่ชอบ
อืม
เออเพราะ
เออ
ใช่
คือปีนี้มันไม่ได้เขียนแค่แบบอ๋อหมักมานานเท่าไหร่นะมันเป็น reference ให้คนไปอ่านต่อด้วยว่าไอปีนั้นน่ะพื้นที่ไวน์ที่ผลิตเนี่ย
ภูมิอากาศเป็นยังไง
ใช่เอ้ยแต่ว่าปีนี่คือปีที่บรรจุขวดถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องก็ต้องก็ต้องไปดูอีกซึ่ง
อ่าเพราะบางทีบางทีเขาปลูกก่อนปีหนึ่งไงแล้วมาบรรจุขวดปี
ใช่
เออ
ถัดไป
ใช่
อืมถูกถูกต้องซึ่งซึ่งต้องไปดูอ่ะซึ่งเห็นเห็นไหมครับว่ามันมีแบบความละเอียดของมันเนี้ยซึ่งแบบเออพอเราพอเราได้ดูได้นั่งอ่านได้นั่งคุยอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้แบบเออแต่ละคนก็
อ่า
taste ไม่เหมือนกันเนี้ยใช่
อืมแล้วแป๊บจะถามอะไรนะตะกี้
อืม อ๋ออยากรู้ว่าคืออ่ะเมื่อกี้พี่เต้บอกไปแล้วว่าปีที่ปีที่เขียนอยู่ข้างขวดน่ะมันปีบรรจุแต่ว่าแต่ละที่อ่ะมันอยากรู้ว่ามันต้องหมักระยะเวลาในการหมักอะไรเงี้ยในแต่ละถังอะไรเงี้ยมันต่างกันไหมอะไรเงี้ย นึกออกเข้าใจคำถามไหม
อุ้ยอันนี้ต้องไปถามแบบ
เขาบอกจริงๆว่าถ้าสมัยก่อนอ่ะอาอาจจะมีแต่สมัยเนี่ยเนื่องจากว่าพูดตรงเลยว่าความต้องการบริโภคมันสูง
อืม อืม
กว่า supply เพราะนั้นคือมันทำไม่ทัน
อืม เออ
อืม
อย่าว่าแต่ไวน์เอาแค่วิสกี้ก็ทำกันไม่ทันแล้ว
อืม
จะหมดโลกแล้วกินกันจะหมดโลกแล้ว
ดูสิครับอย่างน้อยเด็กคณะเราเนี่ยเท่าไหร่
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นคือมันคือส่วนใหญ่คือผลิตปุ๊บมันก็แทบจะบรรจุในในเขาเรียกว่ามีตามกรรมวิธีเลยใช่ลักษณะ
ในปีเดียวกัน อืม
อืม
นั้นก็คือตามตาม sequence นั้นไม่จะไม่ค่อยมีข้ามมาเหลือแล้วเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าความต้องการมันเยอะมากแล้วก็ทุกคนมันก็ต้องการกันกิน
อืม แล้วไอ้พวกแบบนี้ครับบางที sommelier ก็ไม่รู้นะต้องแบบบางทีต้องแบบไปถามเวลาไปงาน wine tasting ต้องไปถามเจ้าผู้ผลิตเลยว่า sequence เขาเป็นยังไงแต่ sommelier ที่แบบเก่งๆบางคนที่แบบประสบการณ์เยอะเขาก็จะรู้นะครับใช่
อืม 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 น่าสนใจครับ detail เยอะ กลับมาถามสาวสวยของเราดีกว่าแล้วแปมล่ะมีตัวที่ชอบไหม อันนี้หมายถึงไวน์นะครับผม
อ๋อ
<laughs>
ยังยังไม่เจอจริงๆยังไม่เจอที่
ยังไม่เจอไวน์ใช่ไหมครับ
ยังไม่เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
โอเค
ก็ยังไม่เจอคือเหมือนก็ชิมไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆก็รู้สึกก็ก็ยัง
อืม
ยังเรื่องอ่ะตอนนี้ตัดสินรู้แล้วว่าชอบจะชอบไวน์ทางแคว้น อ้าวช็อต
จำชื่อไม่ทันจำชื่อไม่ทัน
เอาช็อตเลย เอ่ออิตาลีอ่ะอ่ะใช่จะชอบจะชอบไปทางอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบพอรู้สึกมันมันมันมีความ
อิตาลีวาโป วาโป
complex เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบทางนั้น ส่วนถ้าเป็นพวกแบบไวน์โลกใหม่เลยก็อาจจะไม่ชอบพวกที่มี spice เยอะๆอะไรเงี้ยก็อาจรู้แล้วว่าไม่ชอบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเอ๊ะเมื่อกี้เห็นพูดไวน์โลกใหม่ กำลังสงสัยมันมีไวน์โลกเก่าด้วยเหรอครับ
มันมีโลกสองใบครับ
อันนี้หมายถึงหมายถึงพี่เต้
มีโลกสองใบ เดี๋ยวก่อน
หมายถึงวายครับ
เอาไวน์ถึงไวน์เป็นไวน์โอเคครับผม พี่สดเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยไวน์โลกเก่าโลกใหม่สั้นๆไหมมัน
จริงๆอ่ะผมผมเล่าแบบเขาเรียกใช้ประสบการณ์นะผมก็ไม่ได้เรียนศึกษามานะแต่ก็คือไวน์โลกเก่าก็คือไวน์ที่เขาเรียกว่าผลิตตามกรรมวิธีการดั้งเดิมแล้วก็อยู่ในพื้นที่ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น
คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆ อืม
traditional ตามมาก็ตามที่น้องหานพูดคือตามตั้งแต่จักรวรรดิตั้งแต่กรีกมามาถึงโรมันมาจนถึงฝรั่งเศสเนี่ยพื้นที่เขาเรียกว่า
อืม
continental European ตรงเนี้ยก็คือเป็นจัดเป็นไวน์โลกเก่านะครับส่วนไวน์โลกใหม่คือเป็นการเอาพันธุ์องุ่นที่อยู่ในไวน์โลกเก่าเนี่ย
อ๋อ
เอาพันธุ์องุ่นที่ปลูกนั้นไปปลูกณดินแดนอื่น
ใช่
อ๋อเปลี่ยนสถานที่
ๆเช่น ใช่เช่นปลูกทาง North America ปลูกทาง South America
อืม อืม
North America ก็อาจจะมีเช่นพวกเม็กซิโกแคนาดา ยู เอส ใช่ไหม South America ที่เราเห็นก็จะมีชิลี
ใช
อืม
ใช่ไหมครับลักษณะนั้น
่
อาเจน
อืม
อาร์เจนตินาหรือแม้แต่ทางออสเตรเลียก็จะมีปลูกที่ทั้งออสเตรเลียและนิวซีแลนด์
อ๋อ
ก็คือเอาสายพันธุ์นี้ไปปลูกที่อื่นมา
ก็จะกระจัดเป็นไวน์โลกใหม่อ่า
บ้านเราก็มีเหมือนกันบ้านเราก็มีเช่นเดียวกันที่
เสริมพี่สดเมื่อกี้ก็คือเอ่อสังเกตง่ายๆครับถ้าถ้ายังไม่เคยเข้าวงการเนี่ยเวลาเราเข้า wine tasting หรือเป็นงานแสดงไวน์ สังเกตเลยมันจะเขียนว่าไวน์มาจากไหน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นตัวที่ชัดมากอย่าง Cabernet Sauvignon ที่เป็นพันธุ์องุ่นที่แบบมาตรฐานที่ทุกคนต้องเคยได้ยินเนี่ยมันก็สังเกตว่ามันมีปลูกทุกที่อย่างที่บอกครับแล้วแต่ถามว่ารสชาติต่างไหมต่างก็อย่างที่เล่าไปแล้วว่ามันมีทั้งแบบแดดดิน
ใช่แดดดินฝนต่าง
ฝนทั้งหลายแหละมันต่างมันต่างมาก
อ่ะกลับมาแล้วครับ หลังจากทีมงานได้ไปเติมเครื่องดื่มมานะครับผมสำหรับประกอบการคุยวันนี้ แต่เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตอนนี้หน้าแต่ละคนเนี่ยกับแก้วอันไหนแดงกว่ากัน
ๆ
แล้วต่อ เอาเป็นว่าต่อเนื่องจากสิ่งที่คุยค้างกันไว้ว่าไวน์ที่ชอบแต่ทั้งน้องหาและพี่เต้ลงลึกไปถึงว่าแหล่งผลิตปีที่ผลิตหรือก็ตามตอนนี้บนเริ่มอยากรู้แล้วว่าเอ๊ะจริงๆแต่ละตัวเนี่ยความแรงหรือเปอร์เซ็นต์น้ำตาลหรือรสชาติเนี่ยมัน มันมีข้อมูลยังไงแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มจากพี่สดดีกว่าขอผู้ใหญ่ก่อนเลยแนะนำเรื่องนี้หน่อย
อ๋อผมเลยเหรอ
เออพี่ดี
เริ่มเริ่มช้าๆเลยนะตึงๆแล้ว ต้องบอกว่าจริงๆคือเอ่อโดยโดยปกติก็คือมันเข้า เข้ากระบวนการหมักอะเนาะก็คือตามที่เราเรียนตามวิชาเคมีมาตัวหมักโดยเปลี่ยนจากตัวแอลกอฮอล์น้ำตาลให้กลายเป็นแอลกอฮอล์นะครับเพราะฉะนั้นพูดตรงคือถ้ายิ่งหวานมากก็มีโอกาสที่จะมีความที่มีแอลกอฮอล์สูงไปเยอะลักษณะนั้น
อืม อืม
แล้วก็จะมี content แอลกอฮอล์ค่อนข้างสูง
อ่า
แล้วก็
อืม
อีกอย่างคือกระบวนการหมักถ้ากรรมวิธีในการหมักใช้เวลานานก็ยิ่งเพิ่ม content แอลกอฮอล์มากขึ้น
อืม
อ่านี่คือตรงไปตรงมาตามตามที่เราเรียนเคมีมาเลย
ตามพื้นฐานที่เรียนกันเลย
ใช่ถูกต้องที่เหลือก็ขอฝากไปที่เต้กับหาแล้วกัน
นี่คุณเรียกว่าโยนนี่พี่
อันนี้เรียก
โยนเลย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 
เสริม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 
ผมคอแห้งคอแห้ง
จิบปุ๊บพูดไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ลิ้นพัน
ลิ้นพันเลย
ครับก็จริงๆจริงๆมันขึ้นอยู่กับภูมิอากาศแล้วก็องุ่นด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา
อืม
เราไปปลูกองุ่นในบริเวณที่มีอากาศร้อนเนาะอากาศร้อนลมเยอะหน่อยลมแรงหน่อยใช่ไหมองุ่นก็มีโอกาสที่จะทำไมครับ
ปิว
ไม่ครับ ตกครับ
อ๋อตกตกอ๋อตกตกอ๋อ
ไม่ใช่ครับองุ่นก็มีโอกาสที่จะหวาน
หวานขึ้น
หวานกว่าเพราะว่าแดดมันแรงไงถูกไหมหรือว่าถ้าเกิดเราปลูกบริเวณที่มีอากาศเย็นถึงแม้เป็นองุ่นพันธุ์เดียวกันนะในโอกาสที่มีอากาศเย็นหน่อยลมโกรกๆหน่อยใช่ไหมครับมันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อย
อ๋อ
อ่าพันธุ์องุ่นเกี่ยวกับรสชาติด้วยบริเวณที่ปลูกก็เกี่ยวแสงดงแสงแดดอะไรก็เกี่ยวหมด
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวกับถ้าเกิดองุ่นนั้นมีน้ำตาลเยอะก็จะทำให้แอลกอฮอล์สูงด้วย
อ๋อ
เนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ทีนี้คือเอ่อตัวน้ำตาลครับอย่างที่บอกที่จะบอกไปแล้วเวลาดูมันก็จะดูง่ายๆครับเวลาเราไปเปิดพวกแบบแคตตาล็อกไวน์ออก
ใช่ไหมฮะ
wine tasting เนี่ยก็จะให้ leaflet มาเปิด leaflet มาเนี่ยมันจะเห็นเลยมันจะบอกเลยแล้วความจริงมันมีมันมีค่าที่วัดน้ำตาลด้วยนะผมจำไม่ได้แล้วต้องไปเปิด leaflet ดูคือน้ำตาลเท่าไหร่แล้วก็เอ่อ
อ๋อตัว structure มันใช่ไหม
ใช่ใช่ตัว structure ว่าน้ำตาลเท่าไหร่แอลกอฮอล์เท่าไหร่ความจริงเนี่ยเขาเขาจะมีบอกไว้เลยเวลาเราไปงานไวน์เนี่ยถึงถ้าเนี่ยดูพอดแคสต์นี้เราไปรับรองเลยครับทุกท่านที่ดูนะ
อืม
IYA เข้าไปดูเวลาไปไวน์นี่เปิดดูชี้ถามได้เลย
อ๋อ
รับรองเขาไม่ชกหน้ากลับมา
รอด้วยรอต่างหากรอ
ไม่ผมชอบคำนึงมากเลยนะมีมีพี่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็ชอบบอกผมว่าไวน์เนี่ย มันมี structure
อืม
มันเหมือนเราสร้างบ้าน
อืม อืม
เออผมยังไงครับ
ใช่ใช่
มี structure ยังไงครับ
ใช่มันจะมี
เออ
ผมว่า
น้ำตาลมีแอลกอฮอล์แล้วก็ถ้าสมมติแอลกอฮอล์เยอะๆเนี่ยถ้าเอ้ยพูดผิดถ้าสมมติน้ำตาลเยอะๆอย่างเงี้ยหรือว่าแบบหมักช้าเนี่ยบางคนก็อาจจะเอาไปเปลี่ยนไปทำพวก rose wine หรือทำ sparkling wine ก็ได้แล้วแต่
โรเซ่
ใช่ใช่
โปรดิวเซอร์ใช่
อืมครับ
นี่ก็อธิบายนิดนึง structure ก็คือบอกโอเคเราครั้งแรกสุดเราดมกลิ่นเนาะ
อืม
เออกลิ่นเราดูสีก่อนดูสีดมกลิ่นดูสีนี่ก็จะบอกพอได้คร่าวๆนะว่าองุ่นพันธุ์อะไรแต่บอกไม่ได้หมดแต่พอจะบอกได้บางส่วนว่าอ๋อองุ่นน่าจะเป็นพันธุ์นี้นะสีทึบ
อืม
full body นะอ่าแล้วดูดูความดูความใสเนาะดูขอบมันขอบมันไม่บอกว่าเอ้ยปีเก่าปีใหม่ใช่ไหมบอกว่าถ้าเกิดว่าขอบมันออกส้มๆอิดๆหน่อยแปลว่าอ่ะองุ่นเริ่มปีสูงแล้ววินเทจเยอะ
อืม
ปีสูงคือปีลึก
ใช่ไหม ไอ้นะ
เก่าเก่า
ปีเก่า
ปีสูงคือแก่
เก่า
อืม
ปีสูงคือแก่หน่อยเหมือนเหมือนแบบ
อย่าเน้นที่แปมครับแก่อย่าเน้นที่แปม
ก็ไม่แก่สุดในเนี้ยก็ไม่แก่สุด
เมื่อกี้มองหน้าด้วยนะแก่ครับ ก็จะมีก็จะบอกว่าอ่ะสมมติองุ่นเยอะหน่อยก็เหมือนก็เหมือนกับองุ่นนะเนาะมันเหมือนองุ่นเลยถ้าเราดมกลิ่นปุ๊บถ้ากลิ่นสดๆหน่อยเราก็เดาได้เลยว่าเออองุ่นมันน่าจะเพิ่งเก็บมาไม่นาน
อืม
ใช่ไหมหรือมีกลิ่นเขียวๆหน่อยเอ๊ะเพราะ เขาเหมือนกับครั้นมันครั้นมันพร้อมกับใบไม้หรือเปล่าจะมีใบหรือก้านติดมาด้วยก็จะมีกลิ่นไม้ๆแล้วแต่โปรดิวเซอร์เนาะแล้วก็จะเออ
ใช่
เราก็จะดมกลิ่นอีกถูกไหมดมกลิ่นปุ๊บ structure ออกมาหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตอนที่ชิมแล้ว อ่ะเราก็ต้องแยกความเปรี้ยวไหมฝาดไหมหวานไห่มแอลกอฮอล์เป็นไงผมว่านี่คือสี่อย่างหลักเวลาเราชิมที่เราต้องรู้
ใช
อืม
ว่าเอ้ยแอลกอฮอล์มันแรงไหมมันมันฝาดแค่ไหนมันเปรี้ยวไหม
อืม
หรือว่าเออมันหวานหวานแค่ไหน
อืม
เนาะสุดท้ายก็มาตอนมาตอนสุดท้ายเนาะตอนฟินตอนเรากลืนไปแล้วไง
อืมอืม
อ่าใช่
ว่ามันมันมัน after taste ที่ กลิ่นกลิ่นที่อยู่ใน
After taste
ใช่
ปากเนี่ยมันคลุ้งแค่ไหน
อืม
ว่าเราฟินไหม
ใช่
happy ending หรือเปล่า
ใช่เขาเรียกหางหาง
อ่
โอ้อ่
มัน
า
า
ใช่
happy ending หรือเปล่าอย่างนี้เนาะ
ซึ่งจะรู้ตอนเช้าส่วนใหญ่ หมายถึงตื่นตื่นมาอะไรก็ตื่นมากินอ่ะ
ตื่นมา คือว่าจะวิ้งวิ้งหน่อยฟินฟินนิดนึง
อ๋อ
ทีนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ของพี่เต้อะครับตอนที่เอาเข้าปากเนี่ยมันไม่ใช่เอาเข้าปากเสร็จกลืนเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเอาอะไรของพี่เต้เข้าปากนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยว
ลืมเดิมเดิม
อ๋อดื่มดื่ม
เดิมเดิม
เราดู
ดื่มดื่ม
เดิม
structure ไวน์เนี่ยพอเอาเข้าปากเนี่ยแล้วมันไม่ใช่แบบเข้าปากเสร็จกระดกดื่มเลยนะแบบ single malt มันต้องกลั้วก่อนนะเออมันต้องกลั้ว
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อเพื่อให้
เหมือนบ้วนปากเหมือนบ้วนปาก
อ่าประมาณนั้นเพื่อให้
เอาละลิ้นน่ะลิ้นเราต้องทำไง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
เอาลิ้นกวนๆอย่างนี้เหรอ มีไหมมีใช้ลิ้นไหม
พี่
อันนี้อันนี้มันเป็นศาสตร์เป็นศาสตร์
อันนี้อันนี้พี่เต้ต้องบอกนะ
เฮ้ยนี่เป็นศาสตร์
เลยนะเป็น
ครับเต้
ใช่ใช่วิธีการชิมนะ
ศาสตร์เลยนะ
เออเดี๋ยวผมดึงก่อนก็ออกทะเลไปไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สุดท้ายเมื่อกี้ลืมลืมพี่เต้ไม่พูด red wine
เล็กวายอ๋
ขาวาย
เออคือ
อ่า red
อ
ขาวาย
structure เรายังไม่ได้พูดถึง
wine
red wine เลย
red wine คืออะไรครับผม
อ่ะพี่เต้เล่าเล่า
อ้าวก็เล็กวายก็คือเวลาที่เราแจกไพ่ไงขาต้องครบ
โยนกันดื้อ
เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ๋อเหมือนเล่นดัมมี่
อ๋อ
red wine คือแบบเวลาที่สมมุติเออเราเทไวน์มาแล้วครับหลังจากที่ดูตัวสีดูตัวขอบเนี่ยบางคนถ้าจะดูว่า body ดีไหมเนี่ยเราจะหมุน
อ
อ๋
นะครับ
ืม
อ
หมุนเนี่ยแล้วเราจะเห็นว่าขอบเนี่ยมันลงมาไวไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เห็นชัดมากเลยคือมัน
ว่าลงช้า
ใช่ลงช้าแบบค่อยๆมาเนี่ย
แปลว่ามันหวานใช่ไหม
เอ๊ะ จำไม่ได้แล้วแต่รู้ว่า body มันจะดีอ่ะรู้ว่า body มันจะดีถ้าสมมติว่า
อ๋อ
red wine เนี่ยมันค่อยๆลง
ๆคำว่า body จะดีหมายความว่า
เขาฟิตเนส
อ่า
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อันนั้น
ไม่ใช่
อย่างเงี้ยเรียก body ดี
นิดนึงอัน
หมายถึงว่า
อ๋อ
นั้นนิด
เนื้อ
แต่ดี
นึง
เนื้อไวน์เนี่ยมันจะมีความกลมกล่อมนะครับมันจะไม่มันจะไม่ไม่ไม่แบบใช่ไม่บาดคืออย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ว่ามันจะมีการเอ่อ
ไม่บาดนี่เหรอ อืม
หมักในถังพลาสติกนะฮะมีหมักในถังโอ๊กหมักในถังพลาสติกหมักในถังสแตนเลสนี้บางคนเนี่ยถ้าชอบ
อืม
red wine เนี่ยมันก็จะมีการมาย้อมแมวขายคือ บ่มไม่ไม่เรียกย้อมแมวหรอกเรียกว่าลดต้นทุนคือมาบ่มในถังพลาสติกเสร็จแล้วมาเติมแทนนินคือสารที่ให้ความขมนะฮะเพราะเมื่อกี้ structure จำได้ไหมครับใช่
อืม อืมความฝาดความฝาด
อ่าอ่า
ที่พี่เต้พูดว่าจะมีความฝาดเนี่ยบางคนมันก็หัวสัหัวเขาเรียกหัวใสคือใช่คือไม่ไปบ่มในถังโอ๊กเพื่อให้เอ้ยไม่ใช่
หัวใส คืออะไรผมบาง
หัวการค้าหัวการ
<laughs>
เอ
ค้า
ใช่
๊ะหัวนี่ปาดใหญ่เลยพี่
หัวการค้าใช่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 
ผมก็ปาดใหญ่เลยพี่ตอนนี้
ใช่คือคือเราไม่ไปหมักในถังโอ๊กที่ราคาสูงนะฮะให้มันมีฝาดก็มาหมักในถังพลาสติกแทนเสร็จแล้วก็ค่อยมาเติมแทนนินใช่
อืม แต่มาเติม อืม
อืม
นี้เนี่ยมันมีวิธี trick อันหนึ่งดูคือพวกตัวที่หมักในถังพลาสติกเนี่ยแล้วมาเติมแทนนินเนี่ยแทนนินเนี่ยมันจะทำให้ เอ่อตัวของเหลวครับ fluid อ่ะมันไหลลงเร็วเอ่อถ้าถ้าถ้าไปเจอแบบไวน์โหดีมากๆแพงมากๆเนี่ยแล้วไปดูเฮ้ยทำไมเลขไวน์มันลงไวจังเนี่ยอันนี้ก็ให้สงสัยไว้ก่อนใช่
อ๋อ ว่าเป็นของปลอม
อ๋อเป็นเทคนิค
ว่าอาจจะไม่ได้บ่มในถังไม้โอ๊กอะไรเงี้ย
อ่า อาจจะฝาดกำลังดีแต่
อ๋อ
ใช่
เล็กไม่ดีแสดงว่ามีการเติมแทนนินอ่
เออ อ่าประมาณ
อืม
า
นั้นจะดูได้
เออเล่าไปเวลาที่ผมเห็นคนเขาดื่มนี่ทำไมเขาถึงต้องแกว่งนะ แกว่งทำไมนะ
ผมว่าอาจจะเริ่มเมาพี่
ไม่รู้อาจจะลองให้ ลอง
หลักๆเท่าที่สังเกตก็คือเขาจะดูขาวายส่วนใหญ่ ที่เขาสอนมาดูดูดูขาวายว่าขา
อ๋อไม่ไม่ได้เกี่ยวกับแบบเติมออกซิเจนใดๆให้ออกซิไดซ์เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเลย
ใช่ให้มันให้มันให้มันอากาศให้มันอากาศให้มันเอ้ยให้มันหายใจให้มันหายใจ
อันนั้นน่ะคือ อันอันอันนั้นคือเขาเรียกว่าเป็นเป็นกุศโลบายแต่จริงๆอ่ะส่วนมากเท่าที่เขาเขาจะเขาเขาเขาจะกวนแก้วแล้วเขาก็จะมายองพยายามมองขาวายว่าขาวายมันเป็นยังไงมั่งลงมาเร็วไม่เร็วเนี่ยแล้วก็จะมองเอียงไปเอียงมาเนี่ยแล้วเนี่ย
เข้าใจไหมโบ
ซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจเออ
ส เข้าใจไหมโบส
ถ้าเอียงไปเอียงมาผมว่าน่าจะมองโต๊ะขาโต๊ะข้างๆนะพี่
มองทะลุแก้วใช่ไหมเนี่ย
มองตัวแก้วไปมองแก้วไปอย่างงี้
ฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับวันเวลาท่านไหนดูไว
คือคือไม่รู้ว่าแก้วเอียงหรือหัวเอียงนะโอ้โห
นั่นแหละก็คือพี่พี่เข้าใจว่าส่วนมากก็คือมันเริ่มทำกันเป็นเหมือนกับแบบอะไรเห็นคนก็ทำตามแล้ว
เป็นพิธีกรรมหรือเปล่า
อืม
ใช่
เป็นพิธีกรรม
อ๋อ
ใช
ลักษณะนั้น
หรือเปล่า
เว้ยตอนแรกผมนึกว่ามันเหมือนเรา
่
decant นะ
แต่จริงๆอ่ะคือต้องการการเป็นอย่างนั้นถูกต้อง
คือให้มันสัมผัสอากาศให้มันหายใจเหมือนเราใช้ใส่ตัว decant ไง
ใช่จะมีใช่ ใช่ใช่
ด้วยเวลาแป๊บเดียวก็ก็พอแล้ว
ก็ช่วย
ก็ช่วยเออใช่ช่วยไหม
ช่วยไหมหรือว่า
ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อน
แค่แป๊บเดียวเองอะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆอ่ะไวน์มันมีหลายแบบอย่างที่บอกคือ body มันมีหลายแบบแล้วก็บางตัวเขากรรมวิธีมันผ่าน ขั้นตอนที่ค่อนข้างซับซ้อนมา
อืม
เพราะงั้นมันก็จะมีจริงๆมีมีเขาเรียกเรื่องอุปกรณ์ด้วยแหละว่า เขามีอุปกรณ์ที่เรียกว่า aerator
ใช่ได้
มี decanter
อ่า
อืม
อ่าลักษณะนั้นเพื่อเพื่อเติมไวน์ลงไปก่อนเพื่อให้ไวน์กับอากาศได้สัมผัสกัน
decanter
เดี๋ยวเราจะมีโชว์ให้ดูไหมก่อน
เพราะ มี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 
อ๋อมีใช่ไหมอ๋อมีมีอ่ามีมีมีโอเคโอเค
มีอยู่อยู่อยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างหยิบเลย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  หยิบเลยหยิบเลยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอเค
อันนี้เป็น decanter นะครับ decanter ก็คือเอ่อโดยปกติเนี่ย
แล้วมันใส่ตรงไหนอะพี่
ไม่ใช่กลับด้านกลับด้านกลับด้าน
กลับด้าน
อ๋อกลับด้านอ๋อ
กลับด้าน อ่าใช่ลักษณะทรงก็คือจะเป็น control อย่างนี้นะครับ
อ่า
ก็คือ
อ๋อ
ก็เปิดไวน์แล้วก็รินลงไป ให้หมดแก้วหมดเอ่อหมดขวดตามที่เราต้องการแล้วจากนั้นก็คือ จริงๆก็คือทิ้งไว้แต่โดยปกติท่านแนะนำคือถ้าจะดื่มเลยให้คน คนอย่างนี้จริงๆก็คือเป็นการเพิ่มอากาศเข้าไป
อืมวนวนหน่อยวน
แล้วก็ทิ้งไว้สักพักมีเวลาก็มาคน
อ๋อ
ลักษณะ
เออ
แต่แต่แค่สงสัยว่าคอมันเล็กแค่เนี้ย ก็ก็พอที่อากาศจะเข้าไปคือมันต่างไงกับกับคอขวดมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้นเลย
อ๋อมันต่างกันแน่นอน ต้องต้องเรียนนิดนึงคือหลักสำคัญคือใช้เวลาตอนตอนดื่มตอนดื่มเนี่ยมันจะมีอากาศเข้าไปในในขวดเพื่อดัน น้ำไวน์ออกมา
อืม
งั้นอากาศที่ผ่านปากคอขวดมันแคบมาก
เย่
decanter เนี่ยปากเนี่ยมันจะกว้างตรงกลางแคบแล้วข้างในมีพื้นที่อากาศก็จะไหลเข้าไปข้างในแทนที่
อ๋อ
ใช่
แล้วระหว่างนั้นก่อนหน้าที่เราจะเทเนี่ยเราก็มีการแกว่งคน decanter ละทำให้อากาศสามารถ น้ำไวน์กับอากาศได้สามารถสัมผัสกันคลายตัวได้ซึ่งอย่าลืมว่า กรรมวิธีการผลิตไวน์เนี่ยเขาจะเอาตัวซัลเฟอร์ไดออกไซด์อัดเข้าไปก่อน ก่อนที่จะปิดผนึกเพื่อป้องกันการออกซิเดชันกับอากาศเพราะฉะนั้นทำให้ตัวเนี้ยเนี่ยเวลาเปิดมาปุ๊บไวน์บางตัวซึ่งยิ่งอายุวินเทจมากๆเนี่ย ตัวซัลเฟอร์ไดออกไซด์มันจะอยู่ข้างใน เนื้อน้ำไวน์เยอะ
อ๋อนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรามีกลิ่นกำมะถัน
ใช่
ใช่
เปิดปุ๊บจะได้กลิ่นเลย
ใช่มันมีกลิ่นกำมะถัน
ไข่เน่า
คล้ายๆอย่างนั้น
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆกัน
เอ๊ะนี่โอนี่
เออ
decanter ตอนแรกผมนึกว่าแจกัน
ผมจะเติมน้ำแล้วนะเดี๋ยวขอดอกไม้ข้างหลังแปมมาเสียบหน่อย
แล้วก็มีมี
จะบอกว่าตอนจะหยิบมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าแม่เอาไปเก็บไว้ในตู้แจกัน
นี่บ้านแปมบ้านแปมบ้านแปมจริงมีตัวนึงคือ aerator ก็คือติดอยู่ที่ตรงปลาย
อ่า
ปากขวดเลย
ปลายขวดปากขวด
อืม
จริงๆก็คือมันจะมีอุปกรณ์เพิ่มคือ stopper
อืม
พอเปิดปุ๊บแล้วก็ stopper ปิดไว้
ใช่
แทนแทนแทนจุก cork นะครับ pourer ก็คือตัวรินบางตัวเป็น stopper and pourer บางตัวเป็น stopper and pourer แล้วก็ aerator ในตัว
ใช่มี
อืม
ก็คือจริงๆก็คือปากมันแหละก็จะเพิ่มมี
เดี๋ยวนี้
เพิ่มอากาศ
ความโค้งขึ้นแค่นั้นเอ่งเพื่อให้ตอนเทในอากาศได้
ใช
อากาศสัมผัสเยอะขึ้น
เข้าไปสัมผัสมากขึ้น
สรุปนี่คือนี่คือช่วยจริงๆใช่ไหมไม่ใช่
เอ๊ะโตะ ช่วยจริง
ช่วยจริง
ว่าเขามาหลอกขาย
ช่วยจริงๆ
ๆไม่
อุปกรณ์
ช่วยจริงๆ
ผมว่าเราต้องสังเกตอย่างนี้ว่ามันช่วยจริงไหมคือต้องลองดูว่าเราเราเปิดขวดนะสมมติเราเราเราบอกว่าอ่ะเราไม่เชื่อ
อืม
เราเปิดขวดปุ๊บเราก็ดื่มเลยอ่าขวดหนึ่งอย่างน้อยเราก็ต้องดื่มเป็นสักชั่วโมงสองชั่วโมงใช่ไหม
อืม
เราลองดูว่าแก้วแรกแก้วที่สองแก้วที่สามแก้วที่สี่เนี่ยสมมติหนึ่งแก้วหนึ่งขวดโรลินสี่แก้วกินสองชั่วโมงนะเหมือนเหมือนเข้าแลบเลยนะ
อืม
เราก็กินแล้วลองดูว่าแต่ละแก้วมันมีความแตกต่างกันยังไง
ถูกต้อง
ไม่เหมือนครับแก้วสามเริ่มเมาแล้วก็จะไม่เหมือนเดิมแล้ว
อ่าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น
เออเดี๋ยว
<laughs> เริ่มเซ <laughs> เออถึงว่าทำไมแก้วสามมันอร่อยที่สุด
ไอ้ คนดื่มต้องไม่เมาด้วยนะพี่เต้
ต้องไม่ได้ดื่มต้องดื่มช้าหรือไม่ช้าจะได้ไม่เมาแล้วก็จดไปดูว่าสัมผัสจำไว้ว่าแก้วแรกเป็นยังไงแก้วสองเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆนะเพราะว่าบางทีเราดื่มเนี่ยถ้าเราไม่ทราบบางไวน์บางตัวเนี่ยแก้วสามแก้วสี่อร่อยกว่าแก้วแรก
อ่าใช่ใช่
อืม
เพราะงั้นถามว่าจริงๆมันมีบางตัวที่เหมาะบางตัวไม่เหมาะ
เออ
อย่างสมมุติถ้าเรารู้ว่าตัวเนี้ยไวน์ตัวนี้สำคัญที่จะต้อง decant ก่อนเปิด
เปิดทิ้งไว้ก่อน
โอ้ใช่
ทิ้งไว้ก่อน เราก็เปิดไว้ก่อนแต่แน่นอนเวลาเข้าร้านอาหารไม่มีเวลา
อืม
พอปุ๊บอยากกินเลยก็ต้องหาตัวช่วยพวกนี้
มันก็
ใช่
ถูกต้อง
เออ
เพราะงั้นแต่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไวน์ทุกตัวนะมันจะมีบางประเภทที่อาจจะต้องใช้เช่น
ใช่ ตอนนี้
อมาโรเน่ที่พูดไว้เนี่ยต้องใช้ต้องใช้
ใช่นี่ผมเลยรู้อย่างหนึ่งไงว่าเดี๋ยวถ้าเราไปกินด้วยกันนี่ผมรินให้พี่ก่อนเลยแก้วแรก
อืม
เอา
อ่
อ๋อ
รักมากรัก
าแล้วผมกินแก้ว
ผมรอแก้ว
มาก
สาม
สาม
ไม่เป็นไรเพราะว่าเต้จะได้กินแก้วแก้วที่ห้าแก้วที่หกขวดเพราะว่าพี่กินหมดห้าแก้วแล้ว
โอ้ผมนะในฐานะผู้ที่ไม่รู้ฟังแล้วนะอยากรู้เลยนะแล้วยิ่งเป็นคอกาแฟเห็นพี่เต้พูดถึงตัวหนึ่งชื่อนะ ที่เหมือนกาแฟชื่ออะไรนะครับผม
อามาโรเน
มารถ
อามาโรเน่เนี่ยสักวันต้องไปลองแต่ไงก็ตามตอนนี้นะเดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันครับผม
่
อ๋อต้องถอยอีกเหรอ
คิดก่อนพูดอะไรดีวะ
นั่นน่ะ
<laughs>